สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณเขาเหมือนเดิมครับผมและวันนี้เราก็จะมารีวิว ของขวัญที่ได้มาครับผม อันนี้จะเป็นของขวัญวันเกิดนะที่ผมได้มา ปีนี้ก็เป็นปีที่ผมอายุครบ สิบแปด ซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากได้อุลตร้าแมนสามตัวนี้มานานมากแล้วนะครับผม มานานมากเลยจริงๆ จนในที่สุดวันนี้ก็ได้มานะผมกับอุลตร้าแมน ยู เอส เอ อุลตร้าแมนชัคสกอตและก็อุลตร้าวูแมนเบธนะครับผม โอเค เป็นอุลตร้าแมนสัญชาติอเมริกานะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวแล้วก็แกะกล่องไปด้วยกันเลย มา let's go โอ้ เฮ้ย มีของแถมให้ด้วยทุกคน เดี๋ยวแวะข้างทางก่อน เขามีของแถมให้ด้วย อันนี้เป็น เทคเกียร์ซีโร่น่าจะเป็นการ์ด อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นเทคเกียร์ซีโร่ มีสองอัน และอันนี้ครับผม ผ้าคลุม ผ้าคลุมของใครเอ่ย คิดว่าน่าจะเป็นผ้าคลุมของอุลตร้าแมนแซดนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวลองทดลองใส่กับแซดก่อนดีกว่า ผ้าคลุมเนี่ยมันเป็นผ้าคลุมที่เป็นผ้าคลุมขนาดสั้นๆ ไม่ได้ยาวมาก ถ้าเป็นของซีโร่นี้จะเป็นแบบผ้าคลุมยาวๆ ลองใส่ให้แซดดูครับผม คิดว่าน่าจะใช่นะ เฮ้ย จริงด้วยทุกคน ผ้าคลุมของแซดเรียบร้อยฮะ นี่แซดเราดูดีมีสไตล์เลท่อหล่อเท่ขึ้นเยอะเลย เฮ้ยรู้ใจนะเราเนี่ยกล่องส่งเนี่ยผมสั่งมาทาง Shopee นั่นแหละ ซึ่งในร้านค้านั่นน่ะก็จะขายพวกโมเดลจากค่ายบันไดนะครับผม แล้วเขาก็จะมีของแถมมาให้นี้ทุกครั้งเลย ตั้งแต่ตอนที่ผมรีวิวโนวาสลากัสแล้วก็ อากิล่านะครับผมไอตัวนั้นน่ะ ตอนนั้นเขาก็มีของแถมมาให้ ซึ่งของแถมมันก็คืออุลตร้าแมนคอสมอสที่ยืนเตะท่าอย่างนั้น และครั้งนี้เขาก็แถมมาเป็นผ้าคลุมของอุลตร้าแมนเซตด้วยครับผม แต่เสียดายอ่ะที่แซดของเราขาเป๋นะทุกคน ตัวโมเดลมันขาเป๋ไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะเจ้าตัวเนี้ยยืนพิงอยู่กับตู้อยู่แล้ว โอเคครับทุกคน ไป เข้าเรื่องของเราต่อกับ เฮ้ยเดี๋ยวมีสามใบเหรอเนี่ย ทุกคนนะ มีสามใบ นึกว่ามีสองใบ โอ้โห แถมมาเยอะจริงๆ ขอบคุณสำหรับของแถมนะครับผม ที่ให้ผมมา บึ้ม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  ก็ขอขอบคุณทางร้าน Kid and Kiss มากนะครับผม ที่ได้มอบของแถมเหล่านี้ให้ผมนะ ก็คือถ้าท่านอยากให้ผมมารีวิวของแถมแบบนี้อีกก็ส่งมาได้นะครับผม ถ้าส่งมาแล้วก็จัดไปสิฮะรออะไร เดี๋ยวผมรีวิวแน่นอนฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะหน้าร้านไว้ตรงนี้เลย ไปตามกันได้นะครับทุกคน ร้านนี้ใน Shopee ของเขาดีจริง โอเค เข้าเรื่องกันอย่างจริงจังละ มาผมเริ่มที่ตัวตัวไหนก่อนดี ตัวนี้ก่อน ไม่รู้ว่าตัวอะไรอยู่ข้างในนะ มาแล้วสำหรับอุลตร้าแมนสกอตครับผม สงสัยถ้าจะยืนยากไหมผมว่าผมเอามานอนดีกว่า เพราะว่ามันมีป้ายติดอยู่ข้างหลังด้วย และมาแล้วกับอีกตัวหนึ่งของเราอุลตร้าแมนชักครับผม ตัวสุดท้ายอุลตร้าวูแมนเบสครับผม โคตรสุดยอดเลย ขอเชยชมสักพักหนึ่งสิ เฮ้ย ดีไซน์ออกมาเท่สวยงาม เหมือนโจเนสเลยอ่ะ เพราะว่าสามตัวเนี่ยมันมาจาก การ์ตูนไงทุกคน โจเนสก็มาจากการ์ตูนเหมือนกันนะ เพราะงั้นดีไซน์มันก็จะใกล้ๆเคียงกันอยู่ แล้วตัวชุดยางที่เขาทำมาเนี่ย ก็เลยทำออกมาให้ดูคล้ายๆกับต้นฉบับมากที่สุดนะครับผม ซึ่งสามตัวนี้เนี่ยปรากฏตัวล่าสุดใน Ultra Galaxy Fight Resonance Crossroad นะครับผม อันนั้นคือล่าสุดที่เขาปรากฏตัวมาเลย เนื่องจากว่ามันเป็นซีรีส์ที่ครบรอบ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบห้า ปีเนี่ยของ Ultraman ยู เอส เอ เขาก็เลยเอาสามตัวนี้กลับมาอยู่ใน The Movie นั้นด้วย ถือว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นการกลับมาเซอร์ไพรส์ fan service มากเลย มันเป็นหนึ่งในอุลตร้าแมนที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่ว่าสามตัวเนี่ยมันถูกผลิตโดยทางบริษัทสัญชาติอเมริการ่วมกับบริษัทซิเบเรียเนาะ และอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยมีการแข่งขันเรื่องของการ์ตูนแอนิเมชันสูงมาก โดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกามีการ์ตูนหลายเรื่องมากในช่วงนั้น และอีกอย่างหนึ่งคือซิเบเรียในตอนนั้นน่ะก็พยายามจะตีตลาดอเมริกาด้วยการทำอุลตร้าแมน ยู เอส เอ เนี่ยขึ้นมา ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ด้วยความที่ว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้มากนะครับผมเกี่ยวกับสามตัวนี้ที่ซื้อมานี่คืออยากได้มากๆครับผม เพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานในอนาคตเนี่ย สามตัวนี้จะหายากแล้ว เพราะงั้นรีบสะสมและรีบเก็บไว้ดีกว่านะครับผมสำหรับ Ultraman ยู เอส เอ เนี่ย ผมคิดว่าในอนาคตคงกลายเป็นของหายากแน่นอนสำหรับสามตัวนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือสามตัวนี้เนี่ยไม่เคยผลิตมาในรูปแบบ soft figure ที่เป็นขนาดตัวเล็กนะ เล็กกว่าไซส์เนี่ย อันนี้คือล่าสุดเลยที่ผลิตมานะครับผม โดยดีไซน์ของสกอตเนี่ยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้คือด้านหน้านะ ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่ได้เป็นการลงสีแล้วครับผมเหมือน soft figure ธรรมดา และนี่คือด้านหน้าของอุลตร้าแมนชัค อันนี้อุลตร้าวูแมนเบสครับผม สิ่งที่น่าสนใจสำหรับอุลตร้าแมนสามตัวนี้นะครับผม ก็คือพวกเขาเนี่ยไม่มี color timer นะทุกคน พวกเขาไม่มี color timer แต่ว่าสิ่งที่จะบอกเวลาของพวกเขาก็คือ ไอ้ ปุ่มที่อยู่บนหน้าผากของแต่ละคนครับผม ที่คล้ายๆกับของอุลตร้าเซเว่นเลย ที่มันจะเป็นตัวบอกเวลา ไอ้ตรงที่เป็นลักษณะดาวตรงหน้าอกของ สกอต ตรงเอวของชัก แล้วก็ตรงเอวของวูแมนเบสเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้มันแสดงออกถึงความเป็นอเมริกานะทุกคน ด้วยความที่ว่าอุลตร้าแมนตัวเนี่ยมันไปบุกเบิกที่ประเทศอเมริกา ก็เลยอยากตีตลาดเด็กอเมริกาสักหน่อย แต่สุดท้ายก็ล่มจมครับผม สุดท้ายก็ไปไม่รอด ก็เลยต้องกลับมาตีตลาดที่บ้านเก่าของตัวเอง ประมาณนี้สำหรับการรีวิว ทั้งหมดที่ได้มาในวันนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้เลยแล้วกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย